ได้อยู่เพื่อนๆ 1,300 ใช่ไหม เท่าไหร่321 นะคะ เราซื้อไปในราคา 800 นะ
คำเตือนจากบาโบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามจ้า
สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ กลับมาพบกับบาโบนันอีกเช่นเคยนะคะ กับเกม Sweet Bonanza เนาะวันนี้นะคะบาโบกลับมากับเครดิต 879 บาท นะคะ เราขอมาแก้มือนิดนึงเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเราเกลือนะ อ่ะ ซื้อฟีเจอร์ไปเลย 800 นะคะ เพราะว่าขี้เกียจปั่นเองแล้วเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาซื้อฟีเจอร์เลยนะคะเพราะว่าปั่นเองอ่ะไม่ค่อยจะได้อะไรเลยนะ ถ้าสังเกตจากคลิปที่ผ่านมาใช่ไหม โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเพื่อนๆ อันนี้บาโบนะคะ พกทุนมาเท่าไหร่นะเมื่อกี้ 1,000 ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด 800 ไม่ใช่ 1,000 แล้วเราก็ซื้อ 879 บาทเพื่อนๆ เราก็ซื้อไป 800 เลย โอ้โห ไม่เผื่อเหลือเลยนะคะ เมกะ288 วันนี้อาจจะตื้อๆนิดนึงเพื่อนๆไม่ค่อยจะไหวนะคะ เพิ่งตื่นนะ แต่แบบมันคาใจไง เพราะว่าคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราเกลือมากๆนะคะ 2,000 โอ้โห กินเกิน สวิตไม่ไหวนะ เอาหน่อย โอ้โห ตัวคูณลงหน่อยครับ พีทลงอ่ะฮะสวย ขอพีท เพื่อนๆ คอมโบหนักว่ะ ขอตัวคูณลงอีก ได้อยู่เพื่อนๆ 1,300 ใช่ไหม เท่าไหร่321 นะคะ เราซื้อไปในราคา 800 นะ วันนี้มาเช้านิดนึงถือว่าไหวอยู่เพื่อนๆ โอเค วันนี้มาเช้าอยู่ถือว่าไหว ปกติจะเล่นบ่ายๆเที่ยงๆไง ไม่ค่อยจะแตก อ่ะ ซื้อย้ำไปอีกรอบหนึ่งนะคะ กับราคา 800 นะ ปกติไม่เคยซื้อซ้ำไงเพื่อนๆ วันนี้ขอซื้อซ้ำนิดนึงละกัน เพราะว่ามีเพื่อนๆแนะนำมานะคะ ว่าให้ซื้อซ้ำ ลองซื้อซ้ำดูนะคะ ซึ่งมันได้ผลใช่ไหม โอเค เดี๋ยวบาโบทำตามที่เพื่อนๆบอกละกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เสียทุนนะ เพราะว่าเราเอากำไรจากไม้เมื่อกี้มาต่อยอดกับไม้นี้นะ ไม่รู้ว่าจะได้อยู่หรือไม่ หรือจะเกลือ โอ้โห เพื่อนๆได้อยู่ ซื้อไป 800 นะ กำไร 200 อยู่ตอนนี้ เหลืออีก 7 มา โอ้โห ไม่มาเลยเงียบกริบเพื่อนๆผลไม้เละเทะเลยนะคะ เอาหน่อย เอาหน่อยสวย ตัวคูณลงหน่อยครับ แตงโมมา สวย เพื่อนๆ ยังไงเอ่ย โอ้โห เน้นๆว่ะ เน้นๆว่ะ คูณเท่าไหร่เอ่ย 37 มันต้องอย่างนี้ 1,000 นะคะ 361 ถือว่าคลิปที่แล้วที่เราเสียไปใช่ไหม คลิปนี้เราได้คืนว่ะเพื่อนๆ ต้องมางัดคืนซะหน่อย เพราะว่าคลิปที่แล้ว โอ้โห เล่นหมดตัวเลยนะ 2,000 ไม่ไหว นะคะ 2,403 อ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่เพื่อนๆ ย้ำอีกทีไหม หรือเราจะปรับเบ็ดซื้อฟีเจอร์อีกราคาหนึ่ง ลองที่ราคา 120 ไหม ไม่เอาแหละ ปึ๊บ โอ้โห พอได้แล้วเพื่อนๆ ไม่เอาอะไรเลยนะ ปั่นเองไปเลยละกัน นะคะ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูบาโบใหม่เนาะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้บาโบด้วยละกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ เวลามีกิจกรรมอะไรดีๆจากบาโบเนี่ย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะ อยากให้ได้ร่วมสนุกกันทุกคนเลยนะ ปึ๊บ เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมบาโบถึงแบบปรับลง ถ้าเราได้จากเกมสวิตโบนัสแล้วอ่ะ มันจ่ายให้เราแล้วเพื่อนๆ มันจะดูดคืนนะคะ อันนี้ก็คือปั่นเองไปสักพักก่อนละกันเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากให้บาโบลองซื้อฟีเจอร์ราคาไหน หรือว่าอยากให้ลองย้ำสัก 2-3 รอบเนี่ย ก็สามารถนะคะ คอมเมนต์มาคุยกับบาโบได้เลยนะคะ หรือว่าอยากให้ทำทุนเท่าไหร่ bet เท่าไหร่นะคะ ซื้อฟีเจอร์ราคาไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาคุยได้เช่นกันนะ คุยคนเดียวเนี่ยค่อนข้างที่จะเหงานิดนึงนะเพื่อนๆนะ เนาะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยบาโบจะลาไปนะคะ ด้วยเครดิตนะคะ 3,390 นะคะ จากทุนที่เราพกมา 800 เนาะ ถือว่าวันนี้เนี่ยกำไรล้วนๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยบาโบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถือว่าเรามางัดสวีทโบนันซ่าได้สำเร็จนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเขาเอาเราหมดตัวเลยนะ 2,000 เนาะ สำหรับวันนี้เนี่ยบาโบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Can we be friends?